เน่เน่ดูโดนเต็มๆแล้วเป็นไงเรา มาเลยจ้ามาจ้าโอ้โหจัวจัวเสร็จไปครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูปืนใหม่กัน อ่าทั้งสนิมทั้งกัดกร่อนเลยครับผมและคราวนี้เอาปืนสนิมเนี่ยที่บ่นๆกันมาเยอะเนี่ยผมเนี่ยมันเปลี่ยนสีแล้ว <laughs> นี่เห็นเปล่า นี่ครับผมปืนกัดกร่อนอ่ะมันจะสีฟ้าส่วนปืนสนิมเนี่ยอ่ะมันจะสีน้ำตาลสีส้มนี่ครับผมอ่ะคราวนี้เราก็จะแยกออกแล้วแหละว่าเฮ้ยหุ่นเราอ่ะติดปืนอะไรอยู่ <laughs> โดยในครั้งนี้ครับผมผมก็จะใช้นี่เลย อ่านี่แพะครับผม ปืนกลางเป็นสนิมปืนเบาเป็นกัดกร่อน <laughs> ยังจะจำไม่ได้เลยขนาดคนละสีแล้วเนี่ยอ่าสำหรับ Dagon ครับผมอันนี้ก็จะใช้เจ้าปืนกัดกร่อนทั้งหกกระบอกเลยครับผมมันชื่ออะไรนะ Trickster ป่ะ โอเคครับผมชื่อ Trickster ครับผมแล้วเจ้าปลิงครับผมลีสเนี่ยจะใช้ปืน Damper กับปืน Deceiver ครับทั้งกัดกร่อนแล้วก็ทั้งสนิมเลยสำหรับ Dagon ตัวนี้ครับผมก็จะใช้ปืนสนิมนะครับ และหมอเทียเราครับผมใช้ปืนกลางอ่ะเป็นปืนกัดกร่อนแล้วก็ปืนเล็กครับผม Tamer เนี่ยเป็นปืนสนิมครับโอเคครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้าปืนใหม่ใน test เนี้ยมันจะเล่นดีขึ้นหรือเปล่าเหมือนกับสีมันหรือเปล่า <laughs> ว้าว ดูจุดสัญญาณครับผมมาลองกันเกมแรกเรา นี่เห็นไหม ว้าไอ้ฝั่งซ้ายเป็นสนิมครับผมฝั่งขวาเป็นกัดกร่อนตอนนี้เราก็แยกออกแล้วล่ะ แหมที่แรกก็แบบเฮ้ยสีมันเหมือนกันไปป่ะ โอ้โห จนแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ โอเคครับผมนี่ damage อ่ะถ้าเกิดเจอโล่นะอ่ะปืนทางซ้ายก็ใส่โล่ได้ปืนทางขวาก็เอาไว้กัดกร่อนครับผมแล้วก็ยิงตอนมันจวดๆเลย โอ้ดูดูดูว้าวว้าวฮิวเดอร์ทันไหมเอ่ยฮิวเดอร์ทันไหมเอ่ยไอ้นี่ครับผม ตัวอะไรตัวอะไร เน่เน่เน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ โคตรแรงเลย ซูสเหรอ ซูสเหรอ ว้าวซูสจริงๆด้วยครับ ไปงั้นเราเอามา มากัดก่อนครับผม นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวูบวาบวูบวาบมาว่ะ กัดก่อนครับกัดก่อนกัดก่อน ว้าวแรงแรงไอ้นี่ครับมา จะโยกไปไหนจะโยกไปไหนโยกไปก็อยู่ที่เดิม เสร็จเลยครับอย่างเงี้ยเรียบร้อยแน่นอน นี่อ่ะพูดเพื่อนเราเพื่อนเรา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไครซิสนะ นี่ครับผมกัดก่อนไปกัดก่อนไป โอเค ไม่ไม่ได้แอมครับผม ไหวไหมอ่ะไหวไหมอ่ะกัดก่อนอยู่นะกัดก่อนอยู่นะไอ้งูครับงูครับ เจาะโล่ไปครับผม หุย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 บีมอสครับเสร็จเลยเสร็จเลย เร็ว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 นี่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 โอ้โห แรงแรงแรงอ่ะเพิ่มโล่ก่อนเลยครับ เสร็จไหมล่ะเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับผมแองเกอร์เหรอแองเกอร์เหรอ กันนะไฟสิทธิ์อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับผมจัดการก่อนเลยไหมล่ะเงียบเงียบภัยเงียบภัยเงียบแอบก่อนแอบก่อน ว้าวว้าวอันนี้ครับผม อุ้ยมันแอบว่ะไคสิทธิ์ว่ะ โอ้โหเสร็จกันมันเจาะโล่ลืมลืม แม่เอาเอามาครับกระทิงครับไปแพะสิ แพะอยู่ไหนวะที่นี่ครับ แน่แองเกอร์แองเกอร์ ชึบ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 ดีด เป็นไงเป็นไงหลบก่อนเลย ไม่ทันแล้วไอ้หนูนายช้ามากๆเลยนะ ช้าไปหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยครับแต่ก็ไม่ใช่เราอยู่ดีอะ มาเด้มาเด้ โอ้โห ว้าวโดนบลายเลยครับ โดนล็อกค่ะโอ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยบลายนานไปเปล่า เสร็จไปครับยันแม่ลงไปเลย มา โอ้โหดูดิ สุดๆอ่ะ แล้วเราจะ ลานลานลานสังหารทุ่งสังหารตรงนี้นะ มาครับ โอ้ หลบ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  เฮ้ยตัวนี้ครับ แน่แน่แน่ ว้าวโดนยันแม่ครับผม โอ้ลงหวบเลยเลือดลงหวบเลย เสร็จไป ทีนี้เราจะได้คิวไข่มั่งแบบวะเนี่ย เฮ้อเฮ้อเออได้คิวแล้ว เฮ้ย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 นี่ครับ มาเลยครับล่วงร่วงไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยโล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 มาแล้วโลมาแล้ว ว้าว โอ้ยเร็วลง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  โอ้โหโดนยันแม่ครับ อี เอ็ม พี เกือบสิบวินาทีอ่ะ โอ้โหนานไป บ้า เน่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 เซตยันแม่ก่อนเลยครับผม อือหือ ว้าวเฮ้ย ปืน ยันแม่ว่ะรู้สึกว่าปัญหาอยู่ยันแม่แล้ว อี เอ็ม พี อะไรสิบวินาทีบ้าบอ นานมากอ่ะ โอเคครับผมเฮ้ย ด้วยจุดสัญญาณครับผมเราเปิดด้วย อ่านี่ก็แล้วกันครับ เดกอนครับผมใช้ปืนสนิมนะ อู้โอเคเราเลยเลยเราไปแล้ว แน่แน่แน่เอาเปลี่ยนเป้าหูดูมันดิ อะไรวะ คือแบบกำลังมาดีๆแล้วเปลี่ยนเป้าโอ้โหสุดๆเลยว่ะ ไปครับสายลุยสายลุย สายลุยโอ้โอ้ ว้าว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  เรเกรเฮ้ยไม่ได้ตัวนี้ครับผม โอ้ย มา เน่เน่ดูโดนเต็มเต็มแล้วเป็นไงเราโดนเต็มเต็มแล้วเป็นไง โอ้โหให้เจาะเจาะเจาะโล่อ้าว <laughs> ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ เน่เน่ดูดิดูดิเรียบร้อยไปครับผมว้ายเต็มเลยเต็มเลยมังกรมา โอ้โหกระเด็นครับแพ้ครับ ไกลไปหุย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 อย่าโอ้โห เยอะไปป่ะโอเคแล้วเราเอาแพ้เหมือนกันครับ โดนนี่ครับโดนไปดิครับ อือ มาเลยจ้ามาจ้าโอ้โหจัวจัวเสร็จไปครับผม สามสองหนึ่ง y y หลบก่อนเลยครับ <laughs> เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า โอ้โหดูดิตอนนี้มันบางเลยนะ ไปจ้ะไปหาไปหาพรรคพวก ดีเข้าไหมครับ ไอฟอนเหรอ เสร็จไปครับยานแม่ลงไปเลย ว้าว เรเครเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าภัยเงียบภัยเงียบเสร็จกันเสร็จกันล่วงแล้วล่วงจริงๆด้วย อันนั้นแน่แน่จะมาหลอยเราเหรอ ลิสครับผมเฮ้ยใครสินมาเลยเหรอ เฮ้ยนาย ใครสิน อะไรกันอะไรกัน <laughs> ว่าไม่เห็นเราเลยเหรอ เออเกิดเปล่า โอเคครับผม เราจะไอ้ตัวนี้มันแอบอยู่อ่ะ นี่ครับไคสิตครับข้างบนครับ เน่เน่เน่เซตเซต ไม่หิวเลือดนี่โดนแน่นอนครับกัดก่อนดูดิดูมันกัดก่อน หายตัวแล้วอ่ะ โอเคครับผมตัวนี้ครับ เสร็จดูดิดูดิเพิ่งจะเสร็จเว้ย เฮ้ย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 โอ้โหไททันนี่ว่ะก็ว่าแหมมันเข้าเนื้อจังเลยขนาดลิสอยู่เนี่ย ขนาดลิชชิ่งอยู่เนี่ย แอบดิจ้าแอบดิจ้าวู้ เสร็จกัน โอเคเราเอามาครับผม เดกอนครับ นี่เนี่ย <laughs> เจาะเจาะโล่เข้าไปยานแม่ซ้ำเลยครับ มันเป็นหวบจะหวบเลย โลอุ้ย ดูกันนะเฮอริเคนเหรอไม่น่าใช่นะมีเหรอ ตัวนี้ครับ เพิ่มโล่ไปก่อนเพิ่มโล่ไปก่อน นิวตันนิวตัน ว้าวหูยเข้าเนื้อจังเว้ยเฮ้ย นี่คือเรือฮิวโร่ไม่ทันเลยนะ เรเรตัวนี้อะไรเอาอยู่ข้างหลังว่าอยู่ข้างหลังว่า โอเคครับผม เฮ้ยเทสเนี่ยเว้ยมันผมว่ามันกำลังโอเคนะ ถ้าเกิดแบบปืนกัดกรหรือว่าปืนอะไรต่ออะไรพวกนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเฮ้ยแพ้ครับ โอ้ยกระแทกกระทันกระแทกกระทันเร็ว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  เน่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 อ้าเหลือเลยนิดเดียวไม่ถึงไม่ถึงไม่ ไม่ถึงมันไม่ถึง แหมดีนะระยะไกลหน่อยเดียวอุ้ยงูงูเหลือเลือดสี่พันเจ็ด อือหือ ปืนไม่แตกเลยเว้ย นะครับผมรอให้งูลงก่อน มันไม่มีหิวเลือดว่ะ โอเคครับ มามาแล้วมาแล้ว skill เรามาแล้ว แล้วสี่พันเจ็ดอ่ะเลือดอ่ะ เฮ้ยอย่าหนีดิ วายวาย โอ้โหเจาะโล่ครับ หลบโยกโยกสองหนึ่ง กัดก่อนไปครับ หิวอีกหิวอีกโล่แหมรู้สึกพันเจ็ดไม่ลดเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เสร็จไหมล่ะเสร็จไหมล่ะปลุกขึ้นแล้วครับผมเฮ้ยไม่หิวเลือดนี่ล่วงนะเรียบร้อยไปครับผมได้คิวด้วย อาแคร ไอ้ ปืนนี้มันทั้งคู่กับเจาะโล่ไอ้โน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 ตัวอะไรเอ่ย นิวตันนิวตัน ยกเราดิ ยกเราสิ <laughs> เลือดเหลืออยู่สี่พันนะยกเราสิ เออเฮ้ยเลือดสี่พันไม่มีใครสนใจเลยเว้ยเฮ้ย จัดไปครับ ล่วงครับ ไม่ใช่เราหรอกโดนน้ำแข็งเข้าไป <laughs> อุ้ยสัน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 เจาะโล่ครับ โอ้โหรอดว่ะ ว้าว เฮ้ยปืนมัน โอเคนะ <laughs> ขอเสียงขอเสียงครับผมยังขาดเสียงอยู่มันไม่เร้าใจไงแบบจ้งช่างจ้งช่างอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับผมว้าว มันก็อ่ะเอาพูดถึงหน้าตามันให้มันดูโอเคขึ้น <laughs> คือเราสามารถแยกออกไงว่าอันไหนกัดกร่อนอันไหนสนิมเราจะไม่สับสนแล้วครับผมเราจะให้ติดตั้งถูกแล้วล่ะแม้ว่าเราจำชื่อไม่ได้แต่เราดูสีไม่ได้ไงอ่ะสีน้ำตาลเหมือนสนิม ก็เป็น เอฟเฟกต์สนิมแบบอ่ะสีฟ้าหน่อยก็เป็น กัดกร่อนเป็นกรดนะประมาณนั้นครับผมแต่โดยรวมแล้วมันค่อนข้างที่จะโอเคขึ้นนะผมทั้งอ่ะเอฟเฟกต์แสงสีอะไรอย่างนี้โอเคแต่ว่ายังไม่มีเสียงไง คือจริงๆมันเอาเสียงอันอื่นมาใส่ก่อนก็ได้มั้งให้มันดูแบบเต็มๆหน่อยอ่ะเออมันดูเหงาๆเวลาเล่นเวลายิงอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคกันเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเจ้าปืนใหม่เนี่ยในอัปเดตเนี้ยมันโอเคหรือยังความแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมว่าปืนกัดกร่อนมันก็ยังเบาไปอยู่ดีนะรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะค่ากัดกร่อนมันเยอะมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้มันเบามากๆครับผมแล้วก็เจ้าปืนนี้ด้วย เจ้าปืนสนิมเนี่ย damage มันก็ดูเยอะนะแต่ว่าทำไมมันยิงแล้วมันไม่ค่อยฮวบๆเหมือนที่แรกเลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมเพื่อนโอเคนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล